ฟังให้ชัดๆหนุ่มกรรชัยยืนยันไม่เคยรับเงินคนออกโหนกระแส กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาทันทีหลังทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาพาดพิงไปยังทนายผู้หญิงรายหนึ่งที่เรียกเก็บค่าออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน สามแสน บาท โดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัยดูได้ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวียืนยันว่า ทางรายการไม่เคยเรียกเก็บเงินแต่อย่างใด รายการไม่ได้เก็บแต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ถ้าคนฟังไม่ดีมันจะฟังเป็นสองแบบ แต่ถ้าความชัดเจนและเปิดฟังให้ชัดเจนเขาใช้คำว่าทนายผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าไปออกรายการ โหนกระแสเก็บเงินลูกความตัวเอง สามแสน บาทคือเรื่องนี้ทนายตั้มให้ไปถามหนุ่มกรรชัยเราก็ต้องตอบว่าเคยได้ยินอันนี้จริงๆเคยได้ยินเพราะว่าเคยมีกลุ่มทนายที่ไม่ใช่กลุ่มทนายตั้มเป็นทนายอีกหนึ่งกลุ่มเขาพูดกัน ว่ามีคนไปออกรายการโหนกระแสแล้วถูกทนายท่านนี้เก็บเงินจริงหรือเปล่า แต่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการนะเหมือนทนายท่านนี้เขาเก็บเป็นค่าวิชาชีพซึ่งเขาบอกว่าเป็นค่าวิชาชีพ แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นเงินค่าเสียเวลาที่เขาต้องไปออกรายการด้วยเก็บสามแสนรวมค่านิดๆหน่อยๆ ก็เป็น สามแสนห้าหมื่น ที่ได้ยินมา นอกจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้ยืนยันว่าไม่เคยเก็บแต่ยอมรับว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงๆขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจะจ่ายเงินให้เพื่อที่จะมาออกรายการ แต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออกรู้สึกว่าเหมือนการมาฟอกตัว ตนเองไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่จะมีลูกค้าที่มาขอออกรายการขายของ อันนี้ชัดเจนเพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอทุกตัวขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยไม่มีวันผมพูดเลยไม่มีวัน ก็ต้องระวังหน่อยเพราะทิศทางมันไปหลายทางตนเองก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงวนกลับมาหาซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าหลักฐานในเรื่องนี้ตัวเองก็มีอยู่ในมือแต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ใครเสียประโยชน์ก็ควรออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเองจะให้เราออกไปพูดก่อนมันก็ไม่ใช่